เอาผักมาให้น้องเมย์แล้วก็แม่กุมภาพ่อโจนครับ เป็นใบของกะหล่ำปลีแล้วก็ใบต้นแคลครับ ต้นแคลประมาณนี้ครับ ผมก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูกครับ ชื่อภาษาอังกฤษ ส่วนน้องเมย์เละเทะหมดครับ อุตส่าห์ใส่ถาดให้กินดีๆ ก็เขาก็เขี่ยครับ เขี่ยออกจากจานแล้วก็กินกับพื้นครับ หันมาทางนี้พ่อโจ้นกับแม่กุมภาก็ไม่ได้ต่างกันครับพ่อโจ้นก็มาคว่ำชามเรียบร้อย <laughs> แล้วก็จิกกินกับพื้นครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตามภาษาไก่ครับ เขากินกับพื้นมาจนเคยครับ ถ้าเป็นคนก็คงมีดราม่าแหละครับ เพราะว่าจิกกินกับพื้นครับ เก็บกินกับพื้นครับ ถือว่าสกปรกครับ แต่ว่าไก่ก็ถือเป็นวิถีชีวิตเขาครับ เขาก็หากินกับพื้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ เขาก็คงมีภูมิต้านทานครับนะครับ จานหรือถาดก็คงไม่มีความหมายครับ ใส่ไปก็แค่ตอนแรกครับ ที่ยื่นเข้าไปให้เขาก็จัดการคว่ำหม้อคว่ำชามเรียบร้อยครับ <laughs> ไก่ ดูแล้วก็สนุกดีครับ ชีวิตของไก่ เดี๋ยวก็จะเติมข้าวเปลือกเติมน้ำให้ครับ ตอนนี้กินผักไปก่อน ท้องจะได้ไม่ผูกครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 07 นาฬิกา 11 นาทีครับ เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 1 เดือนธันวาคม 2568 ครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับ เช้าวันนี้หลังจากตื่นขึ้นมารดน้ำต้นไม้ ผมก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวเล้าไก่นี่แหละครับ สวนผมตรงนี้ก็จะยังรกๆอยู่ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดไปแบบไหนครับ ยังนึกไม่ออกครับ ค่อยๆคิดครับ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ ก็ขนมากองสุมไว้ตรงนี้ก่อนครับ <laughs> ที่เห็นไข่เยอะๆตรงนี้เป็นไข่พลาสติกครับ ไข่ปลอมครับ ส่วนไข่แม่กุมภาก็ ผมก็เก็บไปกินวันละฟองครับ เพราะว่าเขาคลอดออกมาวันละฟองครับ ไข่ออกมานั่นครับ <laughs> สังเกตดูสวนผมตรงนี้จะมีต้นอะไรเพิ่มขึ้นมา เป็นต้นปูเล่ครับ คล้ายๆกับต้นกะหล่ำปีนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ห่อครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานช่วงบ่ายๆครับ หลังจากออกจากสวนผมก็ได้ไปเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนครับ ภรรยาเขาชวนไปครับ ตกลงกันตอนแรกไปก็ตั้งปณิธานไว้ครับ ว่าจะไม่ซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนปีที่ผ่านๆมาครับ เพราะว่าซื้อมาก็ปลูกไม่หวาดไม่ไหวครับ ซื้อเยอะ ก็กะว่าจะไปเดินดูบรรยากาศดูไอเดีย ดูแรงบันดาลใจ แล้วก็ไปหาซื้ออะไรอร่อยๆกินประมาณนี้ครับ เหมือนไปเที่ยวงานปกติครับ จะไม่ซื้อต้นไม้ประมาณนี้ครับ ก็ตกลงกันดิบดีครับ แต่พอไปถึง ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ ไปเจอต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้ก็มีแต่ความอยากครับ ก็เลยไปช่วยน้องๆนักศึกษาครับ ที่เขาเพาะต้นไม้ขายครับ ก็จะซื้อภรรยาซื้อกะหล่ำปีมา2ต้นครับ ต้นละ40ผมก็ซื้อปูเล่ แล้วก็ซื้อต้น ภรรยาก็ซื้อต้นเคลครับ ต้นแคลนั่นครับ น่าจะ80 บาท แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็ดอกเก๊กฮวยครับ ผมก็จำชื่อแทบไม่ค่อยได้ครับ ดอกเก๊กฮวยครับ เห็นสวยๆ ซื้อมากระถางครับ ก็พยายามที่จะหักห้ามใจครับ กุหลาบทุกทีภรรยาก็ไปก็จะแทบจะเหมาร้านมาครับ แต่ว่าปีนี้ก็ตกลงกันว่าอย่าซื้อมาเยอะครับ <laughs> เขาก็เผลอไม่ได้ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ให้ซื้อนะครับ เขาก็ผ่านก็เลยซื้อมาพอหายอยากครับ1ต้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดินงานเกษตรส่วนมากก็จะไปเดินดูแรงบันดาลใจประมาณนี้ครับ เอามาใช้ในสวนของเราครับ สวนต้นไม้ ถ้าซื้อมาเยอะบางที มันก็ปลูกไม่หวัดไม่ไหว ก็ดูแลไม่ไหวนั่นแหละครับ ซื้อมาส่วนมากบางทีก็ไม่ค่อยรอดครับ ก็เลยเอาเฉพาะที่จำเป็นครับ ก็ซื้อมาแค่พอหายอยากนั่นแหละครับ ต้นปูเล่ผมซื้อมาทำไม <laughs> ผมเคยปลูก แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยรอดครับ ข้อดีของเขาก็คือถามคนที่เขาปลูกเขาบอกว่ามันจะทนกว่ากะหล่ำปี ปลูกกินไปได้เรื่อยๆ เหมือนคะน้าครับ ใบก็เอามาผัดเอามากินได้ครับ แต่ว่าใบเขาก็อาจจะแข็งๆหน่อย ไม่อร่อยเหมือนกะหล่ำปีครับ ปลูกง่ายประมาณนี้ครับ ผมก็เลยจัดมา1ต้นครับ ใบเขาจะสีเขียวครับ ถ้าดูเผินๆก็จะเหมือนกะหล่ำปีครับ มีหลายพันธุ์ครับปูเล่ บางพันธุ์ก็ใช้ปลูกประดับครับ เขาก็จะมีสีสันประมาณนี้ครับ ต้นเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่ผมได้มาก็ ต้นเอียงๆครับ เดี๋ยวก็ต้องหากระถางเปลี่ยนครับ จุดประสงค์ที่มีอยู่ในใจก็คือ แว็บแรกก็คือ อยากจะซื้อมาให้ไก่กินครับ <laughs> เห็นเขาชอบจิกกินผัก กินกะหล่ำปีประมาณนี้ครับ เขาชอบกินกะหล่ำปีครับ โดยเฉพาะแม่กุมภา ก็เลยซื้อปูเล่มาแทนครับ ก็กะว่าจะเอาใบ นั่นแหละครับ ให้เขากิน นี่ก็เด็ดให้เขากินแล้วครับ ทั้งใบกะหล่ำปี ใบปูเล่ ใบแคลครับ ก็หว่านเต็มพื้นเลยครับ <laughs> ผักสีเขียว ตอนนี้ก็เป็นผักขมุกขมอมไปแล้วครับ เป็นผักคลุกดินคลุกทรายไปแล้วครับ ไก่ก็ยังไม่ได้จัดอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนผมก็มัวแต่วุ่นวายครับเล้าไก่ครับ แล้วก็ปรับพื้นที่บริเวณนู้นครับ ก็ดูโล่งขึ้นแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่ครับ อาจจะรกอีกเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนก็หนาวครับ อากาศเย็นๆ ก็ต้องนอนห่มผ้านอนขดนั่นแหละครับ ก็คือหนาวครับ ใครไม่มีผ้านวมก็จะลำบากนะครับ อาจจะทนหนาวครับ ต้องปิดหน้าต่างครับ เพราะไม่งั้นลมพัดเข้ามาก็จะเย็นครับ ก็คือยังหนาวอยู่นั่นแหละครับ แต่พอกลางวันก็พอมีแดดก็เริ่มจะร้อนๆครับ อากาศไม่เย็นลมไม่พัดเหมือนช่วงแรกๆครับ ตรงนี้เมื่อวานผมมาจัดการไปเรียบร้อยครับ ก็คือตัดต้นคูนที่เขาเรียกว่ากิ่งอะไร กิ่งกระโดงครับ กิ่งที่เขาชี้ขึ้นไปข้างบนนั่นครับ ตัดลงมาให้เหลือแต่กิ่งที่เขาขนานไปกับพื้นครับ ทำให้เป็นพุ่มเตี้ยๆประมาณนี้ครับ ให้เขาแผ่กิ่งก้าน แผ่ใบปกคลุม จะได้บังแสงแดดเป็นซุ้มอยู่ตรงนี้ครับ ตัดลงมาก็ ทั้งใบทั้งกิ่งก็เยอะพอสมควรครับ จุดประสงค์ก็คือ อยากให้แสงแดดแผ่ลงมา ถึงสวนผักที่ปลูกตรงนี้ครับ พืชผักจะได้มีแสงแดดไว้ปรุงอาหารครับ เผาผลาญอาหารครับ ไม่ใช่ปรุงอาหารครับ ตามหลักทฤษฎีของการเกษตรครับ ต้นไม้ก็ต้องอาศัยแสงแดดในการมาเผาผลาญอาหารที่ดูดขึ้นมาจากรากครับ เพื่อส่งไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบ เลี้ยงดอกเลี้ยงผลประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นคนก็ต้องเคี้ยวก่อนครับ เคี้ยวกลืนแล้วก็มีกระเพาะอาหารย่อย แต่ว่าระบบการทำงานของพืชเขาก็จะแตกต่างกันครับ กับคนครับ เขาจะดูดทางรากแล้วก็ต้องอาศัยแสงอาทิตย์ครับ เหมือนคนนะครับ ก็ต้องอาศัยไฟในการปรุงอาหารให้สุกครับ จะได้เคี้ยวง่ายกินง่ายครับ แต่ว่าบางทีบางคนเขาก็กินแบบดิบๆก็ได้ครับ ก็คือไม่ต้องปรุงครับ กินคาโค้งนั่นแหละครับ <laughs> ภาษาอีสานก็คือ กินดิบๆแบบเสือแบบสิงโตนะครับ ไม่ต้องอาศัยไฟครับ ไม่ต้องเปลืองครับ ใบไม้ที่ตัดลงมาเมื่อวานก็ภรรยาก็สับ ผมสับนั่นแหละครับ ภรรยาเป็นคนยัดใส่ถุงครับ ส่วนที่เหลือๆก็โกยมาไว้ตรงนี้ก่อนครับ กองพะเนินทึนทึกครับ เดี๋ยวก็จะโกยให้ไปเข้าที่เข้าทางครับ ให้ไก่มาเขี่ยครับ <laughs> เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ส่วนต้นหม่อนตรงนี้ ผมตัดกิ่งที่เขาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ ก็คือโน้มลงมา ผมไปเห็นบางคนเขาบอกว่า ต้นไม้ถ้าจะให้ออกลูกออกดอกก็ต้องโน้ม โน้มให้กิ่งเขาขนานไปกับพื้นครับ เขาก็จะผลิดอกออกผลครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ต้นหม่อน ผมก็โน้มลงมาเรียบร้อยครับ ก็โน้มให้โค้งลงมานั่นแหละครับ บางกิ่งที่เกินความจำเป็นก็ตัดออกครับ ผมเอาขวดบรรจุน้ำครับ ใส่น้ำให้หนักๆครับ เอามาแขวนถ่วงไว้ครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เด้งกลับขึ้นไปครับ นี่ครับ ผมไปเห็นไอเดียจากตามโลกโซเชียลนี่แหละครับ ก็เอามาปรับใช้ในสวนตัวเองครับ ตรงนู้นก็โน้มครับ เดี๋ยวต้องเด็ดใบออกให้หมดครับ เพราะว่าต้นหม่อนจะให้เขาแตกตา มีลูกก็ต้องเด็ดใบให้เกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ กิ่งนี้ผมเด็ดออกไปหมดเลยครับ เหลือข้างในครับ ยังใบเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมต้องมาเด็ดออกให้หมดนั่นแหละครับ ก็จะทำเป็นซุ้มประมาณนี้ครับ ซุ้มต้นหม่อนครับ ให้มีลูกเยอะๆครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กินหรอกครับ ทำไว้ก็ให้นก ให้ไก่กินครับ ประมาณนี้ครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ผักแตง ผมก็ยังไม่ได้เก็บครับ คงจะรอให้สุกนั่นแหละครับ กินแตงสุกกับแตงกวา <laughs> พูดเล่นครับ เดี๋ยวก็คงต้องเก็บไปกินนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะแก่เหนียวไปก็กินไม่อร่อยครับ ไม่มีฟันจะเคี้ยวครับ เสียวฟันนั่นแหละครับ พออายุเยอะก็กินอะไรที่แข็งๆก็จะเสียวฟันครับ นี่ครับกะหล่ำปีที่ภรรยาซื้อมาครับ เขาซื้อมาสองต้นครับ ต้นเคครับ ก็อยู่ในกระถางเรียบร้อยครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับกะหล่ำปี กระถางตรงนี้แต่ก่อนเป็นต้นไชเท้าครับ ตอนนี้ก็มาเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะครับ เหลืออยู่กระถางเดียวครับตรงนี้ครับ ต้นไชเท้า ภรรยาเขาถ้าต้นไหนไม่ค่อยสวยเขาก็จะถอนทิ้งอย่างเดียวครับ ผมก็จะเก็บไปบำรุงรักษาให้เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยเปลืองเวลาเล่นๆซะอย่างนั้นแหละครับ ต้นไม้ ก็ความสุขของใครของมันครับในการปลูก ตรงนี้ก็มีต้นกะหล่ำปีต้นเล็กๆครับ อยู่ในแปลงครับ นี่ครับเขาเริ่มลงแปลงครับ บริเวณนี้ หยอดเมล็ดถั่วฝักยาวไว้ครับ เดี๋ยวต้องรอให้งอกเลื้อยนู่นครับ ถึงจะเห็นเป็นรูปธรรมครับ แดดเริ่มจะส่องแสงให้ความอบอุ่นแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเก็บผลผลิตเอาไปกินครับ นี่ครับมะเขือเทศกินวันละลูกสองลูกครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ พอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ